อยู่กับเราDDcar Onnut 74/4 วันนี้พามาดูเจ้า Toyota Camry สีเทาบรอนซ์เงิน ออกสวยๆอย่างนี้เลย รอบคันเดิมทุกคันรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม เรายินดีซื้อคืนทั้งคัน รถทุกคันของเราสามารถเรียกช่าง หรือเข้าศูนย์ตรวจสอบก่อนซื้อได้ ลงในสัญญาชัดเจน มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ตัดหมอกแล้ว daylight ก็มี สวยๆแบบนี้สไตล์ผู้บริหาร เน้นความหรูหรา เอกลักษณ์ในการออกแบบ รูปทรงโฉบเฉี่ยว กระจกพับข้างไฟฟ้านะฮะกระจกสีบานก็ไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลนะครับเรื่องวิทยุก็ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้เนี่ยเบาะส้มนะ เป็นเบาะเรียกว่าเบาะอัลมอนด์นะ จะเป็นสีคล้ายๆอัลมอนด์มี wireless charger ด้วยเกียร์ออโต้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มีแอร์หลังอำนวยความสะดวกให้ด้วย เย็นชุ่มฉ่ำถึงใจกันเลยทีเดียว สวยๆแบบนี้สภาพดีๆ แบบนี้ มีที่นี่ที่เดียวนะฮะDDcar ฝากระโปรงท้ายก็เป็นแบบนี้ ถ่ายตะเข็บกันให้ดูเลย เรากล้าถ่ายให้ดู เพราะรถเราเดิมอยู่แล้วนะฮะเดิมทุกคันโครงสร้างเนี่ยอย่างที่บอกไปรับประกันอยู่แล้ว แล้วที่จัดเต็มจัดได้เต็มด้วยนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์เครดิตดีเนี่ยแวะเข้ามาคุยเลย กระโปรงหน้าก็เป็นแบบนี้ เหมือนกันเดิมๆถ่ายตะเข็บรอยอาร์คสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ สวยครบแบบนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจ ฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ